มือถือซัมซุงใครที่กล้องสามารถซูมได้ หนึ่งร้อย เท่า แต่เวลากดเข้าแอปกล้องมา มันไม่มี หนึ่งร้อย เท่าให้เลือกเลยครับ เราต้องไปแตะก่อนตรงนี้ถึงจะมี หนึ่งร้อย ขึ้นมาให้เลือกกดใช้งานได้ เราสามารถให้มันโชว์ หนึ่งร้อย เท่าตั้งแต่กดเข้ากล้องมาได้เลยนะครับ ตั้งค่ายังไงไปดูกันต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมลองใน
ต้องบอก
เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นทำได้หรือเปล่านะอ่ะให้กดเข้าไปที่ Good Lock นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้โหลดมาเนี่ย ให้โหลดได้ใน Galaxy Store อันนี้ครับ ถ้าโหลดติดตั้งแล้วก็เข้าไปใน Good Lock ได้เลย แล้วเลื่อนหาแอปที่ชื่อว่า Camera Assistant ครับ ต้องติดตั้งด้วยนะ ติดตั้งแล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับ ตรงเนี้ยจะเห็นคำสั่งทางลัดซูมอยู่ข้างบน เราแตะเข้าไป และเลือกติ๊กตรง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตรงนี้ครับ แตะเรียบร้อย เสร็จแล้วมาลองเข้าแอปกล้องดูครับ กดปุ๊บเข้าไป ปุ๊บนี่เห็นไหมจะโชว์ หนึ่งร้อย ทันทีเลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปกดอะไรก่อน อันนี้สำหรับใครที่ชอบใช้ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ บ่อยๆ หนึ่งร้อย เท่าเนี่ย ก็ลองตั้งค่าแบบนี้ดูได้ครับ ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้กดถูกใจกดติดตาม เจอกันครับ